สวัสดีครับ ผม Louis Sixmeta ครับ วันนี้ผมจะมา บอกวิธี การทำคลิกขวา spacebar ที่มีคนถามมานะครับผม เวลาเกราะแตกเราคลิกขวา spacebar แล้วก็ คลิกขวา spacebar ทำแล้วทำไมต่อยไม่ทันเขา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เกราะแตกขาแข็ง ทำไม มันไม่กางปีกเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกทั้งสามข้อนี้ว่าเพราะอะไร โอเค งั้นก็มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งก็คือเกราะแตกคลิกขวา spacebar เกราะแตกคลิกขวา spacebar ช่วยอะไร ทำไมถึงกด สำหรับผมมันช่วยในการ เล็งหน้าจอให้มันตรง ให้ตัวเรากลับมาตรง กันหมัดเรายืดใส่เขา ให้มัน นั่นแหละ ให้ตัวมันตรง แล้วก็ต่อยได้ต่อเนื่อง เอาไว้ใช้ในสถานการณ์ที่ว่า เด้งไปเด้งมา ก็คือเราเด้งใส่เขา เขาเด้งกลับมา เราก็กดเกราะแตกคลิกขวา spacebar มันจะทำให้ตัวเราตรง นั่นแหละครับ ส่วนมากจะใช้ใน สำหรับผมนะ สำหรับผมจะใช้ตอนที่แบบว่าเด้งไปเด้งมา กับคนที่เด้งไปเด้งมา แต่ถ้า เจอ คนที่ประเภทที่ว่า ยัดหมัด แบบว่าเร่งหมัดใส่เรา มันก็จะไปตรงข้อที่ว่าทำไมผมกดคลิกขวา spacebar แล้วต่อยไม่ทันเขา เพราะว่า เขายัดหมัดนั่นเอง เขายัดหมัดใส่เรา เร่งหมัดใส่เรา การเกราะแตกคลิกขวา spacebar มัน เวลาคลิกขวา spacebar หมัดเรามันจะยกตั้งการ์ดมาวิหนึ่ง ไม่ไม่ไม่ถึงวิ ประมาณ ศูนย์จุดสองห้า วิ ประมาณนั้น อันนี้ผมพูดมั่วๆนะ แต่มันประมาณนั้นจริงๆ มันจะทำให้หมัดเราช้าไปนิดนึง บางทีก็ถ้าเจอเร่งหมัดก็คือมันจะบั๊ม หรือไม่ก็เราต่อยไม่ทันเขา แล้วก็ วิธีแก้ เวลาเจอยัดหมัด ทำยังไง ก็คือไม่ต้องกดครับ <laughs> ไม่ต้องกด สำหรับผมก็คือไม่ต้องกดคลิกขวา spacebar ก็คือเกราะแตกขาแข็งธรรมดา แล้วก็ต่อยสวนไปเลย คลิกซ้ายสวนไปเลย โอเค งั้นก็เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูก่อนวิธีทำ เกราะแตกคลิกขวา spacebar ทำยังไง กดยังไง โอเคครับ เกราะแตกคลิกขวา spacebar ทำยังไง ก็คือ กด พร้อมกับจังหวะที่เรากด W ยังไงก็คือ ปกติเราเกราะแตกขาแข็งยังไง กด shift ปึ๊ก shift shift W เนี่ยปึ๊บ แล้วก็ปล่อย W ใช่ไหม แล้วก็รอเขาต่อยมา จากนั้นพอเขาต่อยมา ปกติเรากด W แล้วก็คลิกซ้ายสวน แต่คราวนี้ให้เพิ่มเป็น Shift W แล้วก็ยก W พอเขาต่อยมา กด Shift เอ้ยไม่ใช่ กด ยังไงวะ ลืมละ รวนแล้ว ผมรวนแล้ว ขอโทษด้วยนะ ผมเพิ่งตื่นทุกคน ตอนนี้มันเวลาตีสองแล้ว กด Shift W ปล่อย W พอเขาต่อยมาตัวเรากางปีก พอตัวเรากางปีก กด W คลิกขวา spacebar ต่อยสวน โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวผมทำให้ดู ใช้กับจังหวะที่เด้งไปเด้งมา มา ไอริม มา เด้งไปเด้งมานะ นี่ครับ เนี่ย กด มันจะช่วยในการหลบด้วยนะ ที่เห็นคลิปผมหลบเยอะๆก็คือแบบนี้แหละ เนี่ยครับ เนี่ย ต่อยพร้อม W ขวา spacebar พร้อมกับ W กด W พร้อมกัน ประมาณนั้น นี่ ปึ๊บ เนี่ย ประมาณนี้ครับ พอก่อน พอก่อน ก็คือประมาณนี้ กด วิธีกดก็คือ Shift W แล้วก็ปล่อย W พอเขาต่อยมากลางปีก เรากด W พร้อมกับคลิกขวา Space Bar พร้อมกันสามอย่าง ปึ๊บ ก็กดคลิกซ้ายต่อยไป ประมาณนี้ครับ แล้วก็คำถามที่ถามมาว่าทำไมคลิกขวา Space Bar ต่อยไม่ทันเขา เพราะว่าเขายัดหมัดมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมทำให้ดู คลิกขวา Space Bar ทำไมต่อยไม่ทัน เพราะว่าเจอคนยัดหมัดใส่ เร่งหมัดใส่ มันจะมีจังหวะที่เราต่อยไม่ทันเขา ก็คือ จังหวะที่เรายกมือนั่นเอง จังหวะที่เราคลิกขวา spacebar แล้วเรายกมือ จังหวะนั้นเขาเร่งหมัดสวนเรามา ส่วนมากมันจะติด bump หรือไม่ก็ต่อยเขาไม่ได้เลย เพราะว่าหมัดเขาไว เครีมา ยัดหมัดนะ ตอนเนี้ย
ได้ได้
เนี่ยครับทุกคนเห็นไหมเนี่ยจังหวะที่เรายกมือ เนี่ยจังหวะที่เรายกมือ เนี่ยปึ๊บ เนี่ยถ้าเจอยัดหมัดปึ๊บ มันจะเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหม จังหวะที่เราคลิกขวา spacebar ตัวเรามันจะยกมือเห็นไหมเห็นไหมประมาณนี้ครับ ถ้าเจอพวกยัดหมัด วิธีแก้ วิธีแก้ของการที่แบบว่าเราต่อยเขาไม่ทัน ก็คือ ไม่ต้องกดครับผม กดกดแต่ขาแข็งปกติ นั่นแหละครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวผมทำให้ดู มาริม ยัดหมัดต่อ นี่ครับ กด เห็นไหม เราก็จะทันเขาละ เห็นไหม ถ้าเราไม่กดคลิกขวา spacebar ยังไงเราก็ทัน เห็นไหม ยังไงเราก็ทันเขาอยู่ดี นะยังไงเราก็ทัน โอเค พอกัน โอเคครับ คราวนี้มาต่อกันที่ เรื่องที่สามที่มีคนถามมาว่า พี่ครับ ทำไม ผมกดแล้วมันไม่กางปีก อันนี้สาเหตุเกิดได้หลายสาเหตุมากก็คือ เรากดไม่ถูกวิธี เรากดแบบนิ้วเราลวนแบบนี้เห็นไหม นะนิ้วเรากดชิป W ไม่พร้อมกัน หรือยังไง ตัวมันก็จะเป๋ จะไม่กางปีกเลย บางทีกด ชิปอย่างเดียวแต่ลืมกด W ลืมจุ่ม W ลงไปด้วย นั่นแหละ มันก็จะไม่กางปีก หรืออีก ข้อหนึ่งก็คือ เรากด ช้ากว่าเขา ช้ากว่าหมัดที่จะมา ถึงเรา คือหมัดเขาถึงเราก่อน แล้วเราค่อยกดไป ตัวเรามันก็จะไม่กาง มันจะเป็นยังไง ก็ผมทำให้ดูว่ามันจะเป็นยังไง มาไอริม ยัดหมัดมา เห็นไหม เห็นไหม น่ะ ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมถ้าอันนี้คือเรากดช้ากว่าเขา กดช้าก็หมัดที่จะมาถึง นะมันก็จะไม่ค่อยกางปีกครับ มันจะติด พอก่อนพอก่อน แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือ เรากด ไม่ถูกวิธี ก็คือ กดชิปบ้าง ไม่กด W บ้าง นั่นเอง <coughs> มา อันนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ากดชิปบ้าง ไม่กด W บ้าง มันเป็นยังไง ตัวมันจะกางปีกไหม ผมทำให้ดู มารีมยัดมันมา เห็นไหม อันนี้คือผมกดถูก เห็นไหม เห็นไหม เรากดชิป แต่เราไม่กด W เรากด W ช้าไป ก็ไม่กาง เห็นไหม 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 ทุกคนเห็นไหม มัน มันจะไม่กางปีกเลย ถ้าเรากดแค่ชิปค้าง W เราไม่กด โอเค ผมมีอะไรจะเสริมอีก อ๋อ ผมจะเสริม จะเสริมอีกข้อหนึ่งก็คือ จะเผื่องงกันว่า คลิกขวา spacebar มันช่วยในการเล็งยังไง มันช่วยในการเล็งตรงที่ว่าเวลาเราเด้งไปเด้งมาแล้วตัวเราเป๋อย่างเงี้ย พอ พอเรา พอเขาต่อยมาปุ๊บ เรากางปีกแล้วตัวเราเป๋ เราคลิกขวา spacebar ปุ๊บ หนึ่งที พร้อมกับ W ตัวเรามันจะกลับมาตรง แล้วมันจะสามารถต่อยได้ต่อ มันเป็นยังไงฮะ มา เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง ไอเรมเรมคราวนี้เด้งไปเด้งมามา นี่ครับ เห็นไหม เนี่ย เนี่ยครับ เห็นไหม พอตัวปุ๊บ ตัวมันจะแข็งไปเลยเว้ยทุกคน เห็นไหมปุ๊บ ตัวเรามันจะไม่โยก อันนี้ลองเคาน์เตอร์ แล้วก็เล็งดีๆครับผม ตัวเรามันจะตรง พยายามเล็ง อุ๊ย โดนหลังบัก นี่ครับ ตัวเรามัน มันจะไม่โยก ถ้าเราไม่กดมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าไม่กดมันจะเป็นยังไง เวลาเจอเด้งไปเด้งมา เราจะเด้งสู้เขาไม่ได้ เพราะว่าตัวเรามันจะ เป๋ มาริมเด้งไปเด้งมาอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ มันต้องใช้คุมจอเอา เห็นไหม เนี่ยมันจะยืด เห็นไหม เนี่ย มันจะไม่ตรงครับทุกคน ถ้าเราไม่คลิกขวา spacebar เนี่ย เห็นไหม มันจะ ศอกบ้าง ยืดบ้าง เวลาหน้าจอเราเป๋ นะครับ ประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวผมจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ผมจะไปนอนแล้ว ผมง่วงครับ อันนี้ก็คงหายสงสัยกันแล้วนะครับทุกคน สามข้อที่แบบว่าทุกคนถามมา เยอะ ส่วนมาก ส่วนมากจะถามสามข้อนี้ ว่ามันเป็นเพราะอะไร อันนี้ผมมาตอบให้ทุกคนหายสงสัยแล้วนะ นั่นแหละครับ ก็เอาไปฝึกกันนะ คลิกขวา spacebar แรกๆมันก็อาจจะยากหน่อยครับผม ติดกระโดด บางทีก็อาจจะติดกระโดดบ้าง เพราะว่าเรา บางทีเรากด spacebar ก่อนบ้าง ก่อนคลิกขวา มันก็จะกระโดด แต่ถ้าทำชิน มันก็จะ ไม่กระโดด กระโดด กระโดดบ้างแหละ ถ้าพลาด นั่นแหละครับ ลองเอาไปฝึกดูนะครับทุกคน ฝันดีครับ บ๊ายบาย